สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัวไทยนอร์เวย์อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองนะคะ ต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าหนูเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองนะคะ ก็หนูยังไม่ได้โควต้าเรียนฟรีนะคะสำหรับคนที่จะได้โควต้าเรียนฟรีภาษานอร์เวย์ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ขึ้นมาแต่งงานกับชาวนอร์เวย์แล้วมาพักอาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ถึงจะได้โควต้าเรียนฟรีนะคะแต่แต่สำหรับหนูเนี่ยหนูยังไม่ได้โควต้าเรียนฟรีนะเพราะว่าหนูยังทำเรื่องแต่งงานยังไม่เสร็จค่ะ แล้วถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่มี plan จะมาอยู่นอร์เวย์หรือกำลังคบหากับชาวนอร์เวย์เราก็สามารถเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองก่อนได้นะคะเรียนขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ อย่างอย่างเช่นอ่าอ่าอ่านออกเสียงพยัญชนะนับตัวเลขอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียนได้ตัวเองได้ด้วยตัวเองนะคะ สมัยนี้โลกนี้สมัยนี้เทคโนโลยีมันมันกว้างขวางนะคะ มีอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสำหรับพี่ๆก่อนๆที่เขาลงเอาไว้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้อ่าอยากรู้อยากเรียนรู้ภาษาอะไรแบบไหนนี่สามารถ search เข้าไปหาใน Google ได้นะคะ หรือไม่ก็กดติดตามที่ช่องของอ่าครัวไทยนอร์เวย์ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าหนูอ่าช่องของช่องครัวไทยนอร์เวย์นี่ไม่ได้เก่งภาษานอร์เวย์นะคะ ไม่ได้เก่งภาษานอร์เวย์แล้วก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ที่จะมาสอนภาษานอร์เวย์แต่แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ และทักษะการเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาแชร์ประสบการณ์กันอีกเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้คำไหนอยากอยากรู้ตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปคลิปวิดีโอมามาบอกกันทีหลังเนาะจ้ะค่ะวันนี้ก็จะมาสอนนับเลขก่อนนะคะ นับเลขศูนย์ถึงสิบนะคะ ว่านับอออกเสียงยังไงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเขียนคำอ่านคำแปลเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่ศูนย์นะคะ null null ศูนย์นะคะ null en en อีกรอบนะคะ en two two ดูปากนะคะ two อีกรอบนะคะ two tre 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 นี่จะมีตัว r ถ้าเรามีรอเรือเราจะต้องกระดกลิ้นทุกครั้งนะคะ tre fire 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 Fem Fem อีกรอบนะคะ Fem Seks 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 Sju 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 Åtte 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 Ni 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 Ti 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 ค่ะเพื่อนๆก็เอาไปฝึกอ่านออกเสียงกันได้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทักษะการเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยตัวเองนะคะ ก็ถ้าใครอยากท่องจำได้เร็วๆอย่างเงี้ยเราก็เอาปากกากับกระดาษมาใบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาท่องท่องจำแล้วก็เขียนเขียนไปเลย null en to tre fire fem seks อย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้เราจำได้ง่ายจำได้เร็วนะคะ ค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย